สวัสดีค่ะ ช่องป้ากุลคนคอนสารนะคะ วันนี้เรามารดน้ำ สวนผักสวนผลไม้ค่ะ มีอะไรบ้างวันนี้ มีกะหล่ำปี กำลังเป็นหัว มีมะเขือเทศ กำลังสุกเลย สวนกะหล่ำปีบรอกโคลี มีอะไรมั่งมะละกอต้นมะละกอ ต้นมะละกอต้นกล้วยสวนผักหลังบ้านของป้าเอง สวนผักหลังบ้านที่ต่างจังหวัด มีพริก อันนี้พริกกำลังสุกแดงเลย เดี๋ยวที่เก็บไปกินกรุงเทพกันเรา พริกสวยๆ มีมะเขือเทศสวยๆเนี่ยกำลังแดงเลยใส่ส้มตำน้องเนย เห็นไหม มีมะเขือ มะเขือก็ไม่ค่อยงามแต่ก็พอได้กิน แล้วก็มีปลูกมะพร้าวไว้ในป่ากล้วย มีมะม่วง ตามมาทางนี้ค่ะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
อันนี้อะไร
กัญชา
กันชงเปล่า
มันพูดออกได้ใช่ไหม
กันชงกันชง สมุนไพร อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้น้ำดอกไม้ปลูก ผ่านไปได้กี่เดือน 8-9 เดือน ส่วนต้นนี้เป็นแก้วขมิ้น กำลังแตกเลยเห็นไหมกำลังแตกยอดใหม่ อันนี้ยังไม่ออกลูก อันนี้ก็น้ำดอกไม้ เสียงอะไรเลย อันนี้มีต้นมะพร้าว ฝากกล้องไปลูกถ่าย รอบรอบไป ต้นมะพร้าว อันนี้อยู่ใต้ต้นกล้วยงามมากเลย
หึ มะพร้าวนะคะ
ต้นกล้วย อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้มีลูกด้วย เดี๋ยว
ไหน
นี่ไง เก็บไหม
เก็บเลยเหรอเก็บเลย
เก็บเลยไปกินส้มแต่ขี้แตกขี้แตน <laughs> เก็บเลยนะ จะไปดูว่าเนื้อมันสวยไหม
แล้วแต่ทำไหมล่ะ
นะเก็บเลยนะ
เก็บเลยก็ได้
ไม่ลูกเดียว นี
ว้า
่ ลูกแรกลูกเดียวของสวน ที่จะได้กินมะม่วงน้ำดอกไม้ ของ อันนี้ต้นมังคุดมีลูกเหมือนกันนะ เห็นไหม
ว้า
นี่ไง ไม่รู้มันแก่ยัง งวดที่แล้วป้ามาก็เจออยู่ มีหลายต้นอยู่ อันนั้นก็ต้นมังคุด ต้นมะม่วง มะพร้าว ขนุน ปลูกไว้สวนหลังบ้าน เผื่อตอนเกษียณมาจะได้มากินไง ไม่มีตังค์
อืม
อันนี้ถั่วฝักยาว มันก็โรยแล้วแหละ แต่ก็พอได้เก็บอยู่นะ เนี่ย มันไม่ได้ฉีดยาเห็นไหม มันไม่ได้ฉีดยา มันก็พอได้เก็บกินอยู่
ว้าว
เห็นไหม
ดูสิ อืม
พอได้เก็บกินอยู่ ส่วนอันนี้แตงกวา มันแก่มาแล้วเนี่ย เหลืองมาแล้ว กินไม่ได้แล้ว ส่วนนี้ก็สวนพริก
มีกัญชงตั้งหลายต้นนะ
ต้นสมุนไพร <laughs> พูดดังๆเลย อันนี้ปลูกไว้ไล่แมลง ดอกไม้ โอ้ยยางเยอะ
บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวป้าไปเอากันเก็บ มะเขือเทศด้วย
อืม
เก็บมะเขือเทศกันค่ะ สวยๆเลย มะเขือเทศจะใส่ส้มตำเห็นไหม
ว้า
สวยเลยเห็นไหม
ว
ใส่ส้มตำ
ผักสวนครัว
ถึงมันจะไม่ดกมากปลูกไว้พอได้กิน อันนี้น้องชายปลูกไว้ หมดยัง
อ๋อ
มาเก็บต้นนู้น มีต้นมะละกอด้วยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อันนี้มะเขือเครือเล็ก เนี่ยอันเนี้ยใส่ส้มตำอร่อย เน่า ไม่มีใครกินมั้งเนี่ยเน่าหมดเลย เน่าหมดเลย โอ้มันสุกงอมมากเลยนะแดง
อืม
เห็นไหมมะเขือเครือเล็ก
อ๋อ
อันนี้พันเล็กอันนี้พันไข่เต่าเหรอ ไข่ส้มตำ
น่ากินมาก
พอแล้วมั้งพอยัง
อ๋อเหรอ
หมดแล้ว
บายบายก่อน
มีอะไรให้เก็บบ้างเอ่ย เก็บพริก
พริกเผ็ดมากอันเนี้ย
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเมื่อวานใส่2 เม็ดก็เผ็ด
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมาก อืม บรรยากาศดีมาก
ที่เสียงดังๆอ่ะเสียงเครื่องสีข้าวของข้างบ้านนะคะ เสียงดังหน่อย เครื่องสีข้าวขนาดเล็ก
ทำประมาณกี่เดือนนะสวนเนี้ย
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะ
แต่มันเป็นดินถมใหม่ไงมันก็เลยไม่ค่อยงาม เราก็ต้อง ปรุงดินไปเรื่อยๆ ใส่ฝุ่นขี้วัว คลุมเฟืองไว้ เอาเฟืองมาคลุมไว้
อืม
เพื่อปรับสภาพดิน เนื่องจากเป็นดินที่ขุดมาจากก้นสระ สุกมากไม่เอาแล้วนะ เอาพริกเขียวนี่ไปตำ แดงมากเผ็ดค่ะ
ใช่
เนี่ยพริกเขียว
อันนี้บ้านนะ
ถ่ายบ้านไหม
อันนี้แล้วหลังบ้าน
น่าจะถ่าย อันนี้เป็นบ้านเก่ายกไว้ให้ แม่อยู่ แล้วแม่ก็ตายไปแล้วหลายปีแล้ว บ้านนี้น่าจะ ถึง20 ปีอย่างนึง20ประมาณ18-19 ปี ก็ทรุดโทรมไปเยอะเหมือนกัน ต้องมารีโนเวทใหม่เยอะเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นยุ้งข้าว ตอนแรกมันอยู่ใกล้บ้านก็ขยับออกมา ต้องเอาดินขึ้นมาถมอีก เพราะหน้าฝนมาช่ำ ข้างบ้านตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักหวาน ผักหวานป่า
มีส้มซ่าด้วย
มีต้นอะไรส้มเช้งเขาเรียกส้มเช้ง
ส้มซ่า อ๋อส้มเช้ง
ส้มเช้ง แถวๆเนี้ยเป็นต้นส้มเช้ง ต้นมะกรูดต้นมะนาวมีต้นมะขามป้อม ปลูกไว้ทุกอย่าง ปลูกไว้กินเองไม่ได้เน้นขายแต่อย่างใด บรรยากาศรอบๆ สวนพริกสวนกล้วย กล้วยนี่อย่างงามเลย มันเป็นดินเหนียวมั้งกล้วยน้ำว้ารู้สึกว่าจะงามกว่าใครเพื่อนเลย อย่างอื่นก็ค่อยเป็นค่อยไป มะพร้าวก็ปลูกได้10 เดือนแล้วมั้งเนี่ย9 เดือน10 เดือน ปลูกตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้ว ก็หวังว่ามันจะรอดหน้าแล้งไปได้สวนมะพร้าวนะ อันนี้ก็สวนมะเขือ ปลูกไว้พอได้กิน สวนมะเขือสวนกระเจี๊ยบ ยังไงก็ฝากช่องป้ากุลคนคอนสารด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ